ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็มาเจอกัน อีกคลิปหนึ่งครับผม ก็ ถามว่ามาทำไมแถวนี้ ก็ อาจจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับที่จะมีรถเป็นของตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ โอ้แต่นี่สวยเลยครับรถแต่ละคันนี่กิ๊บๆเลยครับ โอ้เป็นรถมือสองนะครับเป็นรถมือสองแต่เก็บรายละเอียดได้ สวยมากเลยครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับตัวนี้โอ้ งามจัดแล้วก็มี แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหนึ่งครับผมตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบครับผม แล้วก็มีร้อย เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ตัว แอล ซี อันนี้มีเป็น Super X ครับ Super X แล้วก็ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบครับ คันหนึ่งมีแต่สวยๆนี่แต่ แต่ตัวนี้ครับผม ผมชอบตัวนี้มากเลยเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม นี่ครับ เนี่ย Super เอ็กซ์ เอ็ม อู้ โซ่นี่สวยครับโซ่นี่สวยมากเลย เต็มๆเลยนะโซ่ sprocket เนี่ย รถชั่วโมงน่าจะไม่เยอะนะครับเนี่ย ใบแท็กนี่ ยังเป็นสันแบบอือหือ สุดยอดเลย เก็บได้เก็บงานได้เนียบมากเลยครับ ไฟท้ายไฟท้ายยังเดิมอยู่ครับผม ของเดิมเลย อ่าเดี๋ยวพามาดูปั๊มครับ อืม เดิมเลยครับ ปั๊มนี่เดิมๆเลย โอ้สวย แห้งๆครับเนี่ย แบบแห้งๆเลยนะ อืม สวยๆครับสวยๆ เก็บรายละเอียดดี เนียนๆครับ โอ้ รถสวยมากเลยครับ อืม กระบอกบูม ไม่มีล้าวไม่มีอะไรครับตัวนี้ น่าจะเสริมมานะ สวยๆครับเดิมๆนี่ พวกบูท เนี่ย สลักเนี่ยครับ ยังอยู่เต็มเลย ไม่มียุบเลยครับ โอ้ ซีเรียนซีเรียน ห้าพันกว่าครับ นี่นี่ ห้าพัน สามร้อยยี่สิบสี่ครับ ซีเรียนสูงครับ กงหัวเก๋ง โอ้รถ ก็อาจจะมีพวกสายที่มันเก่าอะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติ สวยๆเลย อู้สวยมากสวยมาก สวยๆนะครับสวยมากเลย โอ้ปลายท่อ ปลายท่อนี่เลทครับ เปลี่ยนมามามาให้ใหม่ เดี๋ยวดูเครื่อง โอ้ เครื่องยังแห้งๆเลยครับ นะ เครื่องยังแห้งๆอยู่เลยครับ อืม โอ้ หม้อน้ำ รถนี่รถยังสภาพสวยเก็บไปเลยนะครับ แต่ไม่ดู โอ้เดิมมากครับเดิมๆนี่การ์ดตัวนี้ก็ยังอยู่ ท่อยาง มันเป็นของเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แตกอะไรเนี่ย เนี่ย ตัวนี้ยังมีอยู่เลยครับ เห็นไหม กรอบ ทุกอย่าง ครับบูมอาร์มนี่ไม่มีปะเลยครับ ไม่มีปะไม่มีร้าว หลังเก๋งครับเนี่ย ซีน ซีน เหมือนจะเคยซ่อมมาแล้วนะ แต่แกนยังสวยครับแกน แกนยังสวยอยู่เลย โอ้บุงกี บุงกีก็ ก็มีบางโอ้แต่ก็ปะมาแล้วครับยังหนาหนาปะมาได้หนา รถสวย รถสวยรถสวย นะ สวยๆเลยนะครับ โอ้โห นะ สปอกเก็ตล้อนำโซ่โรลเลอร์ การ์ด สวย ตอนนี้ก็เป็น ฮิตาชิครับ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้ก็โอ้โซ่ใหม่โซ่ใหม่ sprocket ใหม่ ตัวนี้ โอ้ทำ carrier ขึ้นมาใหม่ครับตอนแรกมันมีแค่ตัวเดียว ทำเป็นคู่ carrier คู่นี่ก็ อืม แต่พวก แขนพวกอะไรก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะ บุงกีโอ้หนาๆเลยครับ ฟัน ตัวนี้น่าจะ รอเก็บรายละเอียดนะ รอเก็บรายละเอียดนะดูซีเรียนนะครับ สามหกเก้า สามหกเก้า อันนี้เป็นซีเรียนต่ำหน่อย ไม่ใช่ซีเรียนสูง แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้โอ้น่าจะยังไม่ได้เก็บน่าจะขายตามสภาพนะ ช่วงล่างก็ sprocket ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ น่าจะเก็บช่วงล่าง มาดูปั๊ม โอ้ปั๊มยังสวยเลยครับกิ๊บเลย ตัวนี้ ตัวนี้นะเดิมๆครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ลูกค้าจอดจอดรอ จอดรอเข้า อู่ซ่อมครับ บุ้งกีก็ ค่อนข้างที่จะบางครับ ดีนะ แต่ถ้าซื้อเปลี่ยนใหม่ก็จบครับ ราคาก็ ก็รู้ๆกันอยู่ครับผม โกเบโก้ ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกัน ซีเรียน สี่หนึ่งห้าอันนี้เป็นซีเรียนต่ำ ไม่ใช่ซีเรียนสูงแต่ตัวนู้นอ่ะ แต่ตัวนู้นอ่ะซีเรียนสูงครับ สูงมาก ก็มี พี ซี ครับนะ พี ซี ร้อยสามสิบ โคมัสึ ช่วงล่างก็ ยังดีครับ sprocket ก็ยังหนา โซ่ ดูปั๊มครับ นะโอ้ ปั๊ม ปั๊มใหญ่เกินครับ ปั๊มใหญ่มากครับ เป็นปั๊มที่ใหญ่มากเลย โคมัสุ ร้อยสามสิบนี่ ดูครับดูลูกปั๊ม เนี่ย ใหญ่มากครับ โอ้ เดิมๆนะ ก็มีเก็บสีครับ แต่ค่อนข้างที่จะสวยครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลย รถงามรถงาม เสียเอกแท็กเตอร์ครับ เสียเอกแท็กเตอร์ เอ่อ ตัวนี้ก็อยู่เขต สายเอเชียครับ สายเอเชีย อ่างทองสิงห์บุรีครับ เส้นอ่างทองสิงห์บุรี เอ่อถ้า ถ้า ถ้าออกมาจาก อ่างทองอ่ะไปทางสิงห์บุรีก็ จะอยู่ขวามือครับผมจะยูเทิร์นกลับมา แต่ถ้ามาจากสิงห์บุรีก็ก่อนจะถึงแยกท่าเรือครับ อยู่ซ้ายมือเลยครับผม มีรถให้เลือก สวยๆงามๆ โอ้ราคาเอาเรื่องเลยครับ เดี๋ยวคุยกับเจ้าของเขาสักหน่อย ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เนี่ยมีรถสวยๆให้เลือกเยอะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับ ก็สวัสดีครับ